อะไรวะ พี่ชายบุกไปดี พี่ เพื่อนล้มมานะ
ไม่ได้ เนี่ยไม่บอกแล้วชุบไม่ได้ ชุบไม่ได้ก็ยังจะไปให้ชุบอีก
<laughs>
ไป
พี่ใช่คนที่อยู่แถวอันนี้ปะแถวสมุยตุ๋ยอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
แล้วพี่อยู่แถวไหน
หมวย หมวยตัวคือใครวะที่ไหนวะ
ฮัลโหลสวัสดีครับพี่ฮัลโหลครับพี่ชายฮัลโหลครับเล่นด้วยได้ไหม
ไม่วะนั่น
ฮัลโหลพี่ชายผมเล่นด้วยได้เปล่า
เสียงใครวะ
เสียงหนู ผมเล่นด้วยได้เปล่าพี่ เฮ้ยพี่ขวามือมาน่ะ เห็นปะน่ะพี่
เห็นเลย
เฮ้ยได้ไง โอ้ไม่นะพี่ ไม่นะผมช่วยลูกพี่ไม่ได้ผมขอโทษ ผมเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เฮ้ยนี่สเต็ปนักแข่งมา อุ้ยอุ้ย ฮ่าฮ่า โอ้ย
Double kill.
พี่ไม่ช่วยผมเลยอะครับ พี่คนไหนครับคือพี่ที่คุยกับผมคนไหน
นี่แสดง
โอ้เนี่ยเหรอสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ อุ้ยเขาหัวไป28เจ็บมาก อุ้ยเต็มเลย
First blood.
โอ้ไม่มีไอวอล ล้มหนึ่ง แตกสอง ไหนอีก
เอา
อุ้ยนี่ไงพี่ชายทางนี้เอาพี่ตายตอนไหนวะเนี่ย นี่ ว้าพี่ เอาพี่ตายเอาพี่ตายตอนไหนวะเนี่ยเอาพี่ตายตอนไหนวะเนี่ยพี่ตายตอนไหนวะเนี่ย เฮ้ยมันชูเพื่อนอยู่ ไม่นะ เฮ้ยถูกแล้วทำเอ้ย เจ๋ง สุดยอด
A few moments later.
ปืนนี้ละกัน คือพี่ชายจังหวัดไหนอะครับ
เลยอยู่ตะข้าม
อยู่อะไรนะ
ตะข้ามเนี่ย
อะไรวะ พี่ชายบุกไปดี พี่ เพื่อนล้มมาด้า
ไม่ได้ ชุบไม่ได้ทำไมชุบไม่ได้
อุ้ย
Blood. Double kill.
เอา
เนี่ยไม่บอกแล้วชุบไม่ได้ ชุบไม่ได้ก็ยังจะไปให้ชุบอีก
เฮ้ย
Triple kill.
ฮัลโหลพี่ตานี้เราต้องชนะนะครับพี่แบกผมด้วยนะตาเนี้ยเราจะยืนเป็นที่หนึ่ง ที่เดียว ไม่รอผมเลยอะ พี่ชายจะไปไหนผมจะไปด้วย
เสียที่
เอ้ยสวย ล้มไปน้อง เอองงดิพี่ยิงโดนได้ไงอ่ะพี่ก็งงเหมือนกันเฮ้ย
ไม่
ไม่นะ เอ้าล้มข้างในเหรอวะเนี่ย <laughs> เพิ่งจะเห็นขอโทษพี่
จะปาระเบิด
มันเหลืออยู่หนึ่งตัว ไม่เห็นเลย โอ้ยนี่เอ้ย ตกใจ อุ้ยนั่งไง
ปลาโดน
เฮ้ย เฮ้อฮ่าฮ่าค่าขิวก็หายเลือด
น้องมานิดหน่อย
นะครับพี่
ให้วัวสามลูก
อุ้ยพี่ผมเก็บไม่ได้อ่ะเก็บได้แค่3 ลูก
ครบละ
ใช่ครับพี่ ผมขอเป็นศิษย์พี่ได้ไหม
อะไรนะ
ผมขอเป็นลูกศิษย์พี่ได้ไหมครับ
ก็ได้อยู่นี้
เฮ้ยพี่ใจดีจังอะครับมันขึ้นยังไงสอนผมขึ้นที จัดการมาเลยเพื่อนลุย อุ้ยอุ้ยอุ้ยลูกพี่เกาะแตก
Blood.
ไม่มีการ
เว้ยนี่ไง
Double kill.
แตก ฮ่าฮ่าบอกแล้วเด็กกลุ่มเรามันเจ๋งอยู่แล้วใช่ปะครับลูกพี่
เอาเรื่อง เอา เล่นในคอมเหรอเนี่ย
เปล่าครับผมเล่นในโทรทัศน์ครับ
ในคอมบอก
ในโทรทัศน์
โทรทัศน์คือคอมนั่นแหละ
<laughs> เหรอครับพี่ผมเพิ่งจะรู้เนี่ย พี่ตอนนี้พี่อยู่ปออะไรแล้วครับ
ป.2
เฮ้ยพี่ผมรุ่นน้องพี่ปีนึงอ่ะผมอยู่ป.1 อันนี้พี่จะเล่นโหมดอะไรต่ออ่ะ
อะไร 4v4เหมือนเดิมอะ
โอ้ยอย่าพึ่งผมว่าผมจะไปรีเครื่องครับ
หลีเครื่องคือหรือเครื่องหรืออะไรวะ
<laughs> คือการ reset เครื่องครับพี่
คืออะไรวะมันก็ใจอยู่ดีอะ
แปลว่าปิดเปิดใหม่อ่ะพี่เข้าใจเปล่า
อ๋อ
ปิดเปิดใหม่อ่ะ
เข้าใจแล้ว
เดี๋ยวผมมานะอย่าเพิ่งกดก่อนนะ แต่ว่าทำไมพี่หน้าคุ้นๆนะเนี่ย
มาอะไร
พี่ใช่คนที่อยู่แถวอันนี้ปะแถวสมุยตุ๋ยอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
แล้วพี่อยู่แถวไหน
หมวย หมวยตัวคือใครวะที่ไหนวะ
ก็คือแถวริมติ่มอ่ะพี่ริมติ่มอำเภอสมุยตุ๋ยอ่ะ
ติ้มติ้มคืออะไรวะ
ริมติ่มก็ริมติ่มไงพี่
ติ้มติ้มที่มันเป็นเนื้อเนื้อนะที่รู้จัก
ใช่พี่นั่นแหละ ผมจำพี่ได้ป่ะผมเคยเล่นอยู่หน้าบ้านกับพี่อ่ะ เออผมเสียใจเนี่ยพี่จำผมไม่ได้อ่ะ
ที่อะไรบอกมา
เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมาเล่นใหม่นะพี่ตอนนี้ผมไปแล้ว
เลย
เป็นไงครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ